เรื่องแรกเป็นเรื่องของคุณแม็กนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีจากอุดรธานีนะครับ เป็นเรื่องของความรักครับ นี่ เขาเขียนมาบอกว่า พี่แซคครับ ผมโดนแฟนบอกเลิกครับ เมื่อวาน เอ่อ เมื่อวาน เมื่อ เมื่อวาน เมื่อวานน่าจะวันก่อนนู้นไปแล้วนะ เพราะเมลนี้ส่งมาสักพักแล้ว สัปดาห์ที่แล้วอะนะ มันเพิ่งเกิดขึ้น ตอนนี้แม็กไม่รู้ฟังอยู่หรือเปล่านะ ถ้าเครียดอยู่มานั่งฟังนิดนึง เหตุผลก็คือ แฟนบอกว่าอยู่ไปก็ไม่มีอนาคต ทั้งที่เมื่อวันก่อน เขายังบอกรักผมอยู่เลย ผมไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอะไร แค่ถามตัวเองซ้ำๆว่าผมมันแย่ตรงไหนครับ อ่ะ น้องแม็กครับ เราตั้งสตินิดนึงเนาะ คนทุกคนมันมีเหตุผลของตัวเอง การที่คนสองคนมันมาคบกันน่ะ แน่นอนมันมีความคาดหวังในบางเรื่องอยู่แล้วนะ บางคนเขาอาจจะชอบคนที่มีความสามารถ คนที่ดูแลเขาได้ คนที่อย่างน้อยดูแลตัวเองได้ ไม่ ไม่ ไม่ต้องพึ่งพาเขามาก และสามารถจับมือเดินไปด้วยกัน แล้วก็พากันไปมีอนาคตอะไรเงี้ย บางคนเขาคาดหวังแบบนั้น และผมเชื่อหลายคนก็อยากได้แบบนั้น แต่บางคนอาจจะไม่ได้คาดหวังอันนี้แล้วแต่คน แต่ที่แน่ๆครับ แปลว่าแฟนเราเขามีความคาดหวัง และในระหว่างที่คบกันเขาอาจจะรักคุณนั่นแหละครับ แต่เขาก็คาดหวังว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในสักวันหนึ่ง มันอาจจะมีเหตุบางอย่างทำให้เขาหันกลับมามองคุณแล้วรู้สึกว่า เออ อยู่ไปมันก็ไม่น่าจะมีอนาคตอะไร หนึ่ง อาจจะเป็นเพราะตัวคุณไปทำอะไรบางอย่าง จนทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ไปไหนสักทีนะ ย่ำอยู่กับที่นะครับ หรือสอง เขาอาจจะไปเจอใครสักคนที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเขา แล้วมาเสนอโอกาสบางอย่าง แล้วมันดีกว่าคุณ เป็นไปได้ทั้งหมด ไม่ว่าทางไหนเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ แต่ถามว่าคุณผิดไหม ขอตอบแบบนี้นะ น้องแม็ก ในมุมของแฟน เราอาจจะผิด เพราะเราไม่ได้เป็นหรือไม่ได้ทำตรงกับที่ความต้องการของแฟน เขาคาดหวังเอาไว้ แต่ถ้าในมุมของตัวเราเอง ถ้าเราแฮปปี้กับช่วงเวลานี้อยู่แล้ว เรารู้ว่าอนาคตเราจะทำอะไร แต่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องสำเร็จเมื่อไหร่ ณ วันนี้เราแฮปปี้ เรามีความสุข เราโอเค ถือว่าไม่ผิด ไม่ผิดในมุมของเรา แต่อาจจะไม่โอเคในมุมของความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่ง ต้องแยกแยะนะ ฉะนั้นเคสเนี้ยแฟนบอกเลิก โอเค เราผิด เรารู้สึกเสียใจแน่นอน แต่ถามว่าแฟนผิดไหม เขามีเหตุผลของเขาครับ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ฉะนั้นจะว่าผิดไหม อย่างที่บอกถูกในการตัดสินใจของเขา แต่ผิดในความสัมพันธ์ของเรา แค่นั้นเอง ถามว่ามันมันแย่มากไหม พี่ไม่มองว่ามันแย่มาก ทุกคนมีทางเลือกของตัวเอง คราวนี้มันพอเขาจัดการตัวตัวเขาเองได้ คราวนี้กลับมาหาเราละ ตัวเราเองละ เราจัดการตัวเองยังไง เราตัดใจได้หรือเปล่า หรือยังจมอยู่กับคำถามนี้ว่า กูแย่ตรงไหนวะ นะ เข้าใจใช่ปะ แย่ตรงไหนอะ ตัวเราเองอะรู้ดีที่สุด ถ้าเรารู้สึกว่าเราแย่ นั่นแหละแย่ แต่ถ้าเราไม่แย่ เรามั่นใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ จะเป็นต่อไปก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเอง มันก็ถือว่าเป็นสิ่งดีกับตัวเราเอง คืออย่างนี้ ในอดีตพี่ก็เคยนะ เลิกกับ กับ กับใครคนหนึ่ง เพราะความรู้สึกที่ว่าเรากับเขามัน มันคิดคนละแบบ คิดคนละทาง แล้วมันน่าจะ มันน่าจะไปกันไม่ได้ พี่ก็เลยตัดสินใจ โอเค move on แยกทางดีกว่า แต่เราก็ทิ้งคำพูดกับเขาไว้หลายอย่างเหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมไม่ทำแบบนี้ ไม่เป็นแบบนี้ล่ะ ไม่พัฒนาตัวเองแบบนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้ววัน วัน วันเนี้ยผ่านมาหลายปี ทำให้เรารู้ว่าเขาเก็บสิ่งนั้นเว้ย เอาไปเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึกที่ยังแบบคาใจโกรธหรืออะไรก็ตาม แต่วันนี้เขา เขาพัฒนาแล้วเขาดีขึ้นอย่างที่เราเคยมองว่าเขาทำได้ เออ เนี่ยอย่างเงี้ย รู้สึกว่า อ่ะ อย่างน้อยสิ่งที่กูทำวันนั้นมันอาจจะดูแย่แหละ ตัดสินใจเลิกกับเขา ทั้งที่เขาไม่ได้อยากจะเลิก แต่มันทำให้เขาดีขึ้นได้ ก็เออ ในความ ในความเหี้ยของตัวกู มัน <laughs> ก็มีผลดีไปที่คนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเก็บเอาคำพูดเราไปเป็นแรงผลักดันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมือนกันวันนี้ ถ้าแฟนของแม็กพูดอะไรไว้แล้วเรารู้สึกว่าแม่งกูอยากจะลบคำสบประมาทนี้ว่ะ เราเอาคำนี้เป็นแรงผลักดันแล้วทำให้ตัวเองดีขึ้นได้นะแม็ก เห็นปะ ในทุกๆการเลิกลาหรือความผิดหวังอ่ะ มันมีบทเรียนสอนเราเสมอนะ ถ้าเราจะเอามันมาใช้ในเชิงบวก เอามาเสริมกำลังให้กับตัวเอง มันก็ทำให้เราดีขึ้นได้นะ ประสบการณ์มันสอนให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เติบโตมากขึ้น แข็งแกร่งขึ้นนะแม็กนะ ก็หวังว่าเรื่องนี้แม็กจะผ่านมันไปได้นะครับ แล้วก็เมื่อฟังพี่แล้ว ไม่รู้ว่าได้ฟังหรือเปล่านะฮะ จะสดหรือย้อนหลังก็ ก็ขอให้ได้ฟังนะ ถ้าฟังแล้วคิดว่า เออ สิ่งที่พี่พูดมัน มัน มันโอเค ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูกันแล้วกันนะครับ รวมถึงคนอื่นด้วยนะฮะ ถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ ถ้าสิ่งที่ผมแนะนำไปมันเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปใช้ดู แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันว่าก็ได้นะ หรือว่าจะส่งเมลมา เอ่อ อัปเดตกันหน่อยก็ได้ว่าเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ จะได้อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่า เออ มีคนที่เขาได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมพูด